ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาทำความสะอาดค่ะ ทางไปบ้านเซาค่ะ วันนั้นใบไม้มันรกค่ะพี่น้องแต่ก็เลยสิพามากวาดค่ะมื้อนี้ ไปไสบ่ได้เนาะค่ะ ต้องทำความสะอาดอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้อง มาซอยจากวาดได้เด้อค่ะ เดี๋ยวพากวาดใบไม้ค่ะมื้อนี้
Je vais laisser la porte en bas ouverte.
แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือหนทางขึ้นไปตึกสูงค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นละตู้ค่ะ บ้านเซาค่ะ โอ้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ เลี้ยวซ้ายประตูแรกบ่แมนค่ะ ประตูเลี้ยวซ้ายก็สิแมน แต่จะสิพากวาดใบไม้ยวน น้ำมันขางมันนี่ค่ะ ใบไม้ร่วง อันนี้จะเริ่มกวาดมาแล้วค่ะ กำแพงเหมือนกำแพงเมืองจีนค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพากวาดค่ะ
Tu veux que t'as pas pris de gants?
ซี
Hein?
อินปากอง
Si,
ปีกอง
mais c'est des gants en caoutchouc, ça c'est pas.
อ๋อสปาค่ะ
Ou alors faut aller à la tour là-haut, il y en a des choses.
แฟนจะว่าอัน
Je vais monter
เจ้าบ่เอาถุงมือติเพิ่นว่า
chercher, moi.
ย่างน้ำกลนค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางเขา กำแพงเมืองจีนสมมุติเอาค่ะพี่น้อง
Là, il y a le soleil qui arrive.
วันนี้พามาทำความสะอาดค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะมันอันนี้ทางไปสวนพระเจ้าค่ะพี่น้อง อันนี้ทางแวะบ้านจ้ะเอ๊บ กำแพงค่ะ อันนี้บ้านให้คนเช่าค่ะพี่น้อง เขาบ่มีเวลากวาด แต่ก็เลยต้องมากวาด ห้องข้างล่างมีคนเช่าค่ะ ชั้นบนกำลังต่อเติมอยู่ค่ะบ่ทันได้แล้วค่ะ โอ้ยสวนจ๋าหกคัก หกคักค่ะพี่น้อง ฝนตกหญ้าขึ้น เบิ่งบักอื้อหน่อยค่ะ พาเบิ่งบักอื้อหน่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยมันสิทันหนาวบ่ค่ะ มันสิทันหนาวให้จ๋าบ่ มีจักหน่วย โอ้ยมันนั่น เขาเอิ้นหยังมันห่วงไหมคะ เป็นหน่วยน้อยๆมากะอัน เหี่ยวอันนี้เบิดค่ะ เห็นบ่คะ มันเปื่อยค่ะ ฟักทองนะคะ มะเขือเทศ โอ้ย เบิ่งหญ้า บางใดมายังแปลนเอิดเติดนี่รกแล้วค่ะพี่น้อง สิได้มาทำความสะอาดลมวีวีอยู่ค่ะ อันถ้าขึ้นไปชั้นเทิงพู้นนั่น ที่จ๋าขึ้นไปถ่ายวิวให้เบิ่งอยู่ชั้นเทิงพู้นค่ะพี่น้อง ประตูขึ้นดาดฟ้าค่ะ อันนี้ตึกนี้สามารถเห็นรอบเมืองค่ะพี่น้อง สามารถชมวิวอันรอบแซงดิเซียค่ะ ให้เบิ่ง โอ้ ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ อันนี้อยู่เทิงสูงๆค่ะ อันนี้ต้นสปาค่ะ ใหญ่หลายค่ะ แฮ่งย้านมันโค่นอยู่ค่ะพี่น้องบ่ สูงค่ะ ไปค่ะ เฮาไปกวาดค่ะ วันนี้มาเป็นแม่บ้านค่ะ มื้อหลังบรรยากาศดีๆ สิพาขึ้นไปชมวิวค่ะพี่น้อง พากวาด พากวาดถนนค่ะ ซุเทื่อก็สิมียายอันที่ว่าประตูเข้าสวนเพิ่นนี่แหละค่ะ เพิ่นสิเป็นคนเฮ็ด แต่มื้อนี้จะมาซอยเพิ่นค่ะ คนหนุ่มยังแน่นก็เลยมาซอยผู้เฒ่าค่ะ จะสิกวาดไปฮอดปู๊นค่ะ ทุ่งจ้าค่ะ จะขอกวาดก่อนเด้อค่ะ มือเดียวแหมค่ะพี่น้อง ก็อยาก <laughs> อันเฮ็ดแล้วแล้วสิให้เบิ่งค่ะ มันสิแปนบ่ <laughs> มาเบิ่งกันค่ะ รอลุ้นค่ะ ว่าจ๋าสิทำความสะอาดแปนบ่ค่ะพี่น้อง กลับมาเบิ่งกันค่ะ จ้าพี่น้องจ้า ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สะอาดสะอาดค่ะ อันนี้อันกำแพงตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ สองฝั่งนี่คือตั้งแต่สมัยสงครามโลกค่ะ เป็นตึกที่เก่าแก่ค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้จะมาทำความสะอาด เพราะว่าอันต้นไม้ก็บ่แม่นต้นไม้จ๋าเด้ค่ะ ต้นไม้คนข้างบ้าน อันนี้ก็เป็นอันบ้านเช่าของจ๋าค่ะ เอาไว้ให้คนเช่าค่ะ แต่ว่าอันคนที่เช่าอยู่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดค่ะ แต่ก็เลยต้องได้มาเฮ็ดทำความสะอาดให้ ยามมื้อค่ำมื้อคืน ดีที่ว่าบ่มีงูบ่มีแมงงอดคืออันบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็ย้านเขาเมินล้มเมินหยังเนาะค่ะ ก็คนนั่นเขาเอิ้นหยัง คนบ่ค่อยเต็มเท่าใดค่ะ แต่ก็คือเฮานี่แหละ เบิ่งปกติคือเฮาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขามีผู้อันจัดการมรดกให้เนาะค่ะ จะสิให้เบิ่งตึกของจ๋าค่ะ ตึก เดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ อันนั้นตึกเก่าตั้งแต่สมัยสงครามค่ะ เป็นร้อยๆ ปีแล้วค่ะ ตึกนี้ แต่สงครามเนาะค่ะ อันชั้นล่างมีคนเช่าค่ะ แต่ว่าชั้นบนนั่นกำลังปรับปรุงค่ะ กำลังเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง กำแพงนี่ก็เฮ็ดสร้างไปเพื่ออัน เขาเอิ้นละตูเนาะค่ะ ตอนนั้นเขาสิเอิ้นละตูค่ะ เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งชัดๆ ตรงที่จ๋าขึ้น เคยขึ้นไปถ่ายอันภาพวิวอันในเมืองแซงดิเซียค่ะ อันนี้ตึกสูงที่สุดเลยค่ะ สามารถเห็นทั่วเมืองเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังบรรยากาศดีๆ จ๋าสิพามาเที่ยวอีกค่ะ จ๋าสิพาขึ้นไปอันชั้นดาดฟ้าค่ะ ไปเบิ่ง ค่ะ มื้อนี้ช่วงโควิดจ๋าก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะค่ะ จ๋าก็เลยมาทำความสะอาดให้อัน เขาเอิ้นลูกค้าเนาะค่ะ ให้คนนั่นที่มาเช่าอยู่บ้านของจ๋าค่ะ อันตึกนี้อยู่ห่างจากบ้านจ๋าประมาณ 500 เมตรค่ะพี่น้อง จ๋าก็เลยออกได้ ปกติเขาให้ออกจากบ้านได้บ่เกิน 1 กิโลเมตร แล้วก็บ่เกินนั่น 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง จะต้องฟ้าวเข้าค่ะ เพราะว่าถ้าออกมาเกิน ถ้าเขาเบิ่งใบเฮาก็สิถืกปรับเงินค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็จ๋าก็ฝากไว้กับคลิปทำความสะอาดอันผ่อนคลายความเครียดเด้อค่ะ จากกันโรคระบาดโควิดค่ะ เอาไว้คลิปหน้าถ้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าถ้ามาลุ้นว่าจ๋าสิพาเฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จ๋าก็ฝากไว้กับคำว่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ ลืมค่ะ ลืม สำคัญที่สุดค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ